สวัสดีค่ะมาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เสาของจีโน่ฮอลแตกหักประตูพังทลาย ทุกคนสามารถมองผ่านประตูเข้าไปในเปลวไฟที่ดูริบหรี่ตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งหมดกำลังวูบวาบเหมือนกับว่ามันกำลังจะดับลงโดยพายุที่รุนแรง ด้วยการตกลงมาของจีโน่ฮอลดูเหมือนว่าทั้งจักรวาลตกอยู่ในความเงียบสงัด นอกจากเสียงร้องอันสิ้นหวัง มันไม่มีเสียงอะไรอย่างอื่น แม้แต่วิหารพระเจ้าก็ยังตกอยู่ในความเงียบ มันมีเพียงแค่เสียงของการแตกหัก
หายนะขนาดนี้ ไม่รู้ว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตมากแค่ไหนที่จะรอดจากเรื่องทั้งหมดนี้ได้
ผู้นำปราสาทนภาเห็นหายนะต่างๆเกิดขึ้นภายในปราสาทนภา แม้แต่สถานที่อย่างปราสาทนภาและ Outer Sky ก็ยังประสบกับหายนะ Xenogenic Space อื่นๆ หรือดวงดาวธรรมดาก็ประสบกับหายนะเช่นเดียวกัน
จักรวาลนี้กำลังจะถึงจุดจบ
ความหวาดกลัวและสิ้นหวังเข้าปกคลุมหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิตไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะรอดจากหายนะในครั้งนี้ได้ไหม ในสายธารทารกชาวเคสคนหนึ่งกำลังรออยู่ มันมีเสียงร้องไห้ดังขึ้นมาให้ได้ยิน แต่เสียงร้องไห้นั้นเทียบไม่ได้กับเสียงคำรามของกระแสน้ำที่เชี่ยวกราด ภูเขาไฟปะทุขึ้นมา เมืองและหมู่บ้านมากมายถูกทำลาย ดวงดาวบางดวงถูกชนโดยอุกกาบาต
เปิดทางให้กับข้า
ดวงตาของชินซิลดูแน่วแน่ ด้วยแรงกดดันของเปลวเพลิงสีแดงประตูของจีโนฮอลนั้นแตกกระจายเป็นเสียงๆ เศษหินกระเด็นออกไปทุกหนทุกแห่ง ร่างกายของพระเจ้าถูกกดดันให้ถอยเข้าไปในจีโนฮอลเขาหยุดอยู่หน้าตะเกียงเผ่าพันธุ์นับหมื่น ตอนนี้ตะเกียงเผ่าพันธุ์จำนวนมากได้ดับลงไปแล้ว ในตอนที่ตะเกียงเผ่าพันธุ์แต่ละตะเกียงดับลงไป เผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่เป็นเจ้าของตะเกียงเผ่าพันธุ์ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก มันจะทำให้เผ่าพันธุ์นั้นๆประสบกับหายนะที่เลวร้ายไปยิ่งกว่าเดิม พระเจ้ามองไปที่ชินซิลแล้วพูด
คนคนเดียวทำให้เผ่าพันธุ์นับพันล้านต้องสูญเสีย นี่มันคุ้มค่าจริงๆอย่างนั้นเหรอ
ชินซิลพูดอย่างเย็นชา
ในตอนที่ข้าตกอยู่ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด มันมีคนคนเดียวที่อยู่เคียงข้างข้า สำหรับข้าแล้ว โลกนี้มีเพียงแค่คนนี้คนเดียว สิ่งมีชีวิตอื่นไม่มีความหมายอะไรกับข้า ข้าไม่จำเป็นต้องสนใจเขา
ขณะที่ชินซิลก้าวไปข้างหน้าต่อไป แต่ละก้าวของเขาส่งผลให้พระเจ้าต้องถอยหลังออกไปหนึ่งก้าว หลังของเขาเกือบจะไปถูกกับตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งหมื่น ทุกเผ่าพันธุ์รู้ว่าถ้าตะเกียงเผ่าพันธุ์ทั้งหมดดับลงจีโนฮอลก็จะจบสิ้น แต่ไม่มีใครที่จะหยุดชินซิลได้ แม้แต่พระเจ้าเองก็ยังหยุดชินซิลจากการก้าวเข้าไปในจีโนฮอลไม่ได้ ชินซิลต้องการจะเดินหน้าต่อไปและทำลายจีโนฮอลอย่างสมบูรณ์ แต่ทันใดนั้นเขาก็หยุดชะงักก่อนที่จะหันหลังกลับไปมองด้านหลัง หัวใจของทุกเผ่าพันธุ์เต้นตุกตัก พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชินซิลถึงหยุดชะงักไปแบบนั้น มันทำให้พวกเขามีความหวังขึ้นมา
ในเวลาแบบนี้ ยังมีอะไรทำให้ชินซิลสนใจได้อีก
ยอดฝีมือทุกคนทั้งรู้สึกสับสนและรู้สึกกังวลใจ ยอดฝีมือจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงทั้งหมดมารวมกันอยู่ที่นี่หมดแล้ว แต่ภายใต้พลังของชินซิลแม้แต่ยอดฝีมือขั้น True God ก็ถูกลดระดับลงมา มันไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนที่จะต่อสู้กับชินซิลได้ พวกเขาภาวนาแล้วหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แต่พวกเขารู้ดีว่าโอกาสที่จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นน้อยเกินไป ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็มองออกไปในทิศทางเดียวกับชินซิว พวกเขาหวังว่าจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น แต่พวกเขาไม่สามารถสัมผัสถึงออร่าที่แข็งแกร่งจากทิศทางนั้น
เกิดอะไรขึ้น นี่ข้าคิดไปเองอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าถึงรู้สึกกระวนกระวาย
ชินซิวมองไปในทิศทางนั้นและพูดกับตนเอง เขากำลังรู้สึกถึงความกังวลใจ ทันใดนั้นเหล่ายอดฝีมือก็เห็นเงาสีขาวค่อยๆปรากฏตัวจากทิศทางนั้น มันไม่ได้รวดเร็วหรือมีออร่าที่ทรงพลังมันดูเหมือนกับดวงอาทิตย์ในยามเช้า มันค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาสู่เขตแดนของจีโนฮอลล์ สายตาของผู้นำปราสาทนภานั้นดีที่สุด เขาเห็นเงาสีขาวนั้นอย่างชัดเจน และเขาก็ตะโกนออกมาเสียงดังว่า
มันคือฮานเซนเขายังมีชีวิตอยู่
หลังจากนั้นยอดฝีมือหลายคนก็เห็นได้อย่างชัดเจน มันเป็นฮันเซนที่กำลังเดินเข้ามาสู่จีโนฮอลล์ ฮันเซนในตอนนี้แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้ ร่างกายของเขาไม่ได้มีเปลวเพลิงสีแดง ร่างกายของเขามีแสงสีขาวและกึ่งโปร่งใส มันดูไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตของจักรวาล เขาดูเหมือนกับเทพสปิริต สีหน้าของชินซิวเปลี่ยนไปเมื่อเขาเห็นฮันเซนก้าวเข้ามา เขาจ้องไปที่ฮันเซนราวกับว่าเขากำลังได้เห็นบางสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ
เป็นไปไม่ได้ การทดลองสุดยอดยีนนั้นไม่ประสบความสำเร็จ พลังแบบนี้จะมีอยู่ได้ยังไง มันไม่มีทางเป็นสุดยอดยีนที่สมบูรณ์ มันควรจะบกพร่องเหมือนอย่างหวานเอ๋อ
ชินซิวพูดกับตนเอง ฮันเซนเดินมาหยุดไม่ไกลไปจากชินซิวแล้วพูด
ชินซิว ออกมาจากร่างกายของเซียววา นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้า
ชินซิวพูดอย่างเย็นชา
ดูเหมือนว่าข้าจะประเมินเจ้าต่ำเกินไป ข้าไม่ได้คาดหวังว่ายีนของเจ้าจะวิวัฒนาการจนถึงขั้นนี้ แต่ถึงเจ้าจะเข้าใกล้สุดยอดยีน มันก็ไร้ประโยชน์ ต่อหน้าวานเอ๋อคนที่เข้าใกล้สุดยอดยีนยิ่งกว่า พลังของเจ้าจะถูกยับยั้ง จริงอย่างนั้นเหรอ
แฮนเซนถาม เรื่องราวของยีนกำลังทำงานภายในร่างกายของเขา ขณะที่มันทำงาน ร่างกายของแฮนเซนก็เข้าสู่โหมด xenogenic โหมด xenogenic และโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดถูกใช้งานพร้อมๆกัน มันทำให้ออร่าของแฮนเซนดูแปลกๆ
ๆ ดอลล่า
แฮนเซนคือดอลล่า ทุกสิ่งมีชีวิตในจักรวาลตกตะลึง พวกเขาคิดว่ามันแปลกๆที่ฮันเซนสามารถใช้ร่างกายเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด ตอนนี้เมื่อเขาเข้าสู่โหมด xenogenic มันก็ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าแฮนเซนและดอลล่าเป็นคนคนเดียวกัน
ฮันเซนและดอลล่าเป็นคนคนเดียวกัน
อีซาพูดกับตนเองใบหน้าของเธอดูซับซ้อนมากๆ ดวงตาของเธอเบิกกว้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ ขณะที่เธอนึกย้อนถึงเรื่องในอดีต ใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีขาวและเปลี่ยนเป็นสีแดง เธอไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกหรือคิดยังไงกับเรื่องนี้ บน Empty Mountain อสูรขนเขียวอ้าปากค้าง เขาไม่สามารถปิดมันลงได้ ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไม Golden Goaler ถึงได้มอบอันดับที่หนึ่งให้กับดอลล่า
Oh my god Godfather ฮานและดอลล่าเป็นคนคนเดียวกัน
นี่เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ สิ่งมีชีวิตมากมายทั้งจักรวาลอึ้งไป พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง
หมอนี่ ในที่สุดเขาก็เปิดเผยตนเองออกมา
หวังอี้ฮังยักไหล่เขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ คนอื่นใน Space Garden ก็ไม่ได้ประหลาดใจอะไร ถึงฮันเซนจะไม่เคยบอกพวกเขา แต่พวกเขาก็คาดเดาเอาไว้แล้ว ฮันเซนเริ่มเคลื่อนไหว เขาไปปรากฏตัวต่อหน้าชินซิล และใช้มือกดหัวของชินซิลลง หัวของชินซิลถูกกดลงกับพื้นหินด้วยมือของแฮนเซนหัวของเขากระแทกกับพื้นของจีโนฮอลอย่างรุนแรงจนพื้นที่แข็งแกร่งมากๆของจีโนฮอลนั้นแตกกระจายดวงตาของชินซิลเบิกกว้างเขาไม่อยากจะเชื่อวานเอิร์ธหลุดออกไปจากมือของเขาและร่วงลงบนพื้นมือของแฮนเซนยังคงกดหัวของชินซิลเอาไว้และไม่ปล่อยให้เขาได้เงยหน้าขึ้นมาร่างกายของชินซิลลุกโซนด้วยเปลวเพลิงสีเลือดเขาพยายามดันมือกับพื้นแต่ทว่าด้วยแรงกดของแฮนเซนเขาไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ดวงตาของเขาดูเหมือนจะตกอยู่ในความตกใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเขาพูดกับแฮนเซน
เป็นไปไม่ได้ ทำไมหวานเอ๋อถึงไม่ส่งผลกระทบกับเจ้า เจ้าเป็นคนวิจัยเรื่องราวของยีนไม่ใช่เหรอ เจ้าไม่รู้หรือว่าเรื่องราวของยีนมีพลังในการแช่แข็งและทำให้ไม่ได้รับผลกระทบจากพลังอื่นอยู่นะ
แฮนเซนพูดพลังของเรื่องราวของยีนกำลังแช่แข็งทุกเซลล์ในอดีตแฮนเซนไม่สามารถใช้พลังของเรื่องราวของยีนได้อย่างเต็มที่แต่หลังจากที่เขาเข้าใจถึงการสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์เขาก็สามารถควบคุมร่างกายได้อย่างแท้จริงตอนนี้หวานเอ๋อไม่ส่งผลกระทบต่อเขาอีกต่อไปแล้ว
ไม่ เป็นไปไม่ได้เรื่องราวของยีนไม่ใช่สิ่งที่ฝึกได้เจ้าต้องมีสุดยอดยีนเพื่อจะฝึกเรื่องราวของยีนแต่ถ้าเจ้ามีสุดยอดยีนเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องฝึกเรื่องราวของยีนนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเป็นการวิจัยที่ล้มเหลวมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะถูกฝึก
หลังจากที่ชินซิลพูดเปลวไฟสีเลือดระเบิดอย่างบ้าคลั่งเขาจะส่งแฮนเซนกระเด็นออกไปแต่เขายกหัวของตนเองขึ้นมาได้แค่นิดเดียวก่อนที่มือของแฮนเซนจะกดหัวของเขาลงไปอีกครั้งหัวของเขาจมลงไปในพื้นหินลึกยิ่งกว่าเดิมเปลวไฟสีเลือดที่น่ากลัวเข้ามาถูกร่างกายของแฮนเซนแต่มันไม่สามารถทำอะไรได้พลังของเลือดสีฟ้าที่กลับตาลปัตรนั้นไม่ได้ส่งผลอะไรต่อแฮนเซน
ชินซิลมันถึงเวลาที่เจ้าต้องชดใช้
แฮนเซนพูดเปลวเพลิงสีเลือดของชินซิลลุกโชนเขาเหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังปะทุถึงแม้เขาจะไม่สามารถลุกขึ้นมาได้แต่เขาก็ยังหัวเราะและพูด
ข้าไม่ได้คาดเดาว่าเจ้าจะฝึกวิชาจีโน่อย่างเรื่องราวของยีนได้สำเร็จแต่แล้วมันยังไงเจ้าฆ่าข้าได้อย่างนั้นเหรอถ้าเจ้าฆ่าข้าเสี่ยววาก็จะตายไปพร้อมๆกันจริงอย่างนั้นเหรอ
ใบหน้าของแฮนเซนไม่เปลี่ยนแปลงแสงในดวงตาของเขาเริ่มจะดูแปลกๆพลังของซาตงเซียนไหลเวียนภายในร่างกายของแฮนเซนอย่างเงียบๆในดวงตาของแฮนเซนทั้งจักรวาลถูกแบ่งแยกเป็นสสารที่เล็กที่สุดทันใดนั้นมือกึ่งโปร่งใสของเขาก็จับหัวชินซิลทะลุผ่านหมวกของอีกฝ่ายเข้าไปขณะที่มืออีกข้างหนึ่งจับตัวของเสี่ยววาเพื่อโยนขึ้นมาเงาถูกดันออกมาจากร่างกายของเสี่ยววาด้วยมือของแฮนเซนพร้อมกับถูกกดลึกลงไปบนพื้นพื้นหินของจีโนฮอลมีรอยแตกร้าวที่กระจายออกไปทุกทิศทางเหมือนกับใยแมงมุมมันเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ขึ้นที่จุดศูนย์กลางใบหน้าของเงานั้นดูเหมือนกับรูปปั้นของชินซิลร่างกายของเสี่ยววาถูกโยนขึ้นมาอยู่บนพื้นเขาตื่นขึ้นมาและมองไปที่แฮนเซนด้วยความตกใจ
พ่อ
แฮนเซนยังคงกดชินซิลเอาไว้ขณะที่ถามขึ้นมาว่า
ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหมผมไม่เป็นอะไร
เซียววาพูดพร้อมกับส่ายหัว
ลูกไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
แฮนเซนพูดขณะที่จ้องไปที่ชินซิล
ลูกควรไปจากที่นี่ไปรอพ่ออยู่ใน Space Garden มันจะมีคนมารับตัวลูกไปพ่อยังจำเป็นต้องจัดการกับเจ้าหมอนี่พ่อระวังตัวด้วย
เสี่ยววารู้ว่าถึงเขาจะอยู่ต่อก็มีแต่จะเป็นตัวถ่วงดังนั้นหลังจากที่พูดเสร็จเขาก็บินออกไปจากจีโนฮอลนี้ทันที
ชินซิว เจ้าพูดถูก พวกเราเหมือนกัน พวกเราจะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งที่พวกเราหวงแหน ด้วยนั้นเจ้าต้องตาย
แฮนเซนพูด และทันใดนั้นพลังในมือของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น พลังของท่าตบขั้นสุดยอดกำลังจะเปลี่ยนร่างสปิริตของชินซิวให้กลายเป็นผุยผง ภายใต้พลังของท่าตบขั้นสุดยอด ร่างสปิริตสีแดงของชินซิวเริ่มกลายเป็นผุยผงสีแดงก่อนที่ค่อยๆจางหายไป แต่ถึงอย่างนั้นชินซิวก็ยังคงยิ้ม
ใช่แล้ว พวกเราเหมือนกัน ข้าเข้าใจเจ้า
หลังจากนั้นชินซิวก็หันไปมองหวานเอ๋อที่นอนอยู่บนพื้น
ข้าชินซิวไม่เคยขออะไรใครมาก่อน แต่ข้าขอเจ้าอย่างหนึ่งจะได้ไหม
พูดมา แฮนเซนพูด พลังในมือของเขายังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ร่างสปิริตแตกเป็นเสี่ยงๆอย่างรวดเร็ว
ถ้าข้าชนะ ข้าไม่จำเป็นต้องขออะไรเจ้า
ชินซิวพูด
แต่ถ้าข้าแพ้ ได้โปรดช่วยดูแลหวานเอ๋อจะได้ไหม เรื่องทั้งหมดนี้คือความผิดของข้าเพียงคนเดียว หวานเอ๋อที่ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ควรจะต้องมารับกรรมที่ข้าก่อเอาไว้ ได้โปรดช่วยดูแลนาง ตราบใดที่นางไม่ได้ทำอะไรใคร ข้าจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายนาง ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่
แฮนเซนพูด
ขอบคุณเจ้ามาก
หลังจากนั้นร่างกายของชินซิวก็เริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลง สีหน้าของเขาดูแปลกขณะที่เขาพูดต่อไปว่า
สำหรับข้าโลกนี้เป็นเหมือนกับนรก แต่นี่คือโลกของหวานเอ๋อ นางมีครอบครัวและเพื่อนอยู่ที่นี่ นางบอกข้าว่านางไม่อยากเห็นโลกนี้ถูกทำลาย ถึงแม้นางจะต้องตาย แต่ข้าทนเห็นนางตายไม่ได้
ชินซิวหลับตาลง ทันใดนั้นก็มีดวงอาทิตย์ประหลาดโผล่ออกมาจากร่างสปิริตสีแดงของเขา ตุ่ม ในตอนที่พลังในร่างกายของชินซิวถูกปลดปล่อย รอยร้าวใต้ร่างกายของเขาก็แพร่กระจายออกและก่อให้เกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ รอยร้าวอวกาศนี้แตกต่างไปจากรอยร้าวอวกาศทั่วๆไป มันมีออร่าสีเทาออกมาจากรอยร้าว มันเป็นอะไรที่แปลกและทำให้ฮันเซนรู้สึกว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เมื่อเห็นแบบนั้นสีหน้าของพระเจ้าก็เปลี่ยนไป เขามองไปที่ฮันเซนและรีบพูด
รีบฆ่าเขาเร็วเข้า พวกเราจะปล่อยให้เขาเปิดอุโมงค์ตรงกันข้ามไม่ได้
แฮนเซนรู้สึกตัวถึงความเลวร้ายของสถานการณ์ ภายใต้พลังที่น่ากลัวที่ออกมาจากรอยแยกอวกาศ แม้แต่พื้นหินที่แข็งแกร่งของจีโนฮอลก็ละลายเหมือนกับหิมะ จากในรอยแยกนั้นออร่าที่น่ากลัวเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันดูเหมือนกับออร่าของปีศาจจากดินแดนปีศาจ แต่ทว่าแฮนเซนคุ้นเคยกับออร่านี้ดี ในตอนที่เขาตกปลาอยู่ในทะเลสาบของ Outer Sky เขารู้สึกถึงออร่านี้เหมือนกัน มันเป็นออร่าของโรคปฏิสสาร ชินซิวปล่อยเสียงหัวเราะประหลาดออกมา
ฮันเซน มาชมวิวของนรกด้วยกันกับข้า
ทันใดนั้นชินซิวก็ยื่นมือมาจับฮันเซนและดึงเขาเข้าไปในรอยแยกอวกาศ จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ